สวัสดีครับ นี่คือรายการฮันเต้โปเกมอน เป็นรายการจำลองเข้าไปใช้ชีวิตด้วยคำสั่งต่างๆในโลกที่พี่หมีบอกทำไม่ได้ต้องยกเลิกรัวๆของการ์ตูน เพื่อหารายละเอียดเพิ่มเติมจากสิ่งที่การ์ตูนบางเรื่องทำขาดหายไป จะเรียกว่าเป็นนักสืบรุ่นเยาว์เข้าไปสำรวจโลกต่างๆในการ์ตูนก็ว่าได้ อันนี้เป็นพอดแคสต์อันที่3ครับ ก็เริ่มเลยแล้วกัน มัวแต่ร้องเพลงสนองนิดเพราะไม่รู้จักผู้ทรงสร้างดีพอ คัมภีร์มฤคเวทบอกเอาไว้ สรุปสเต็ปมนุษย์เราหายไปสักอย่างต้องนอนซึมเศร้าน้ำตาตกมาทานแทนไปอีกนานเลยสิ ก็ต้องตามนั้น อย่าให้ท่านปองทีนต้องหลั่งน้ำตามาทานแทนข้าวแบบแปลกๆสิ กรรมแต่ละคนมีไม่เยอะหรอก ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยปะล่ำปะเหลือ ช่วยๆกันทำงาน ฝ่ายข้อมูลก็บันทึกไปเรื่อย ก็บอกแล้ว ผิดหรือหายไปสเต็ป มีเราจบได้เลยนะ ถึงต้องไปกางคัมภีร์ดูกันใหม่ จะให้ท่านปองทีนอยู่ตรง ที่นี้เป็นประจำจะได้จบๆ พระองค์บางท่านก็คล้ายๆเจ้ายีนแหละ หรือพวก DNA มีปัญหา ก็เป็นที่เก็บข้อมูลแล้วรีบ นำมาใช้บางอย่าง อย่าไปหมักหมมเยอะเป็นหางว่าว เกี่ยวสายไฟเข้าเหรอ การยังมีเยอะ วิชาเบิร์นหัวร้อนไม่เอาแล้วนะ ให้กินยาบ้าปะเนี่ย ไม่ได้หลับได้นอนครบ10 ปี โดนทีเปล่าเนี่ย ถ้าเป็นสเต็ปช่วยกันเอาออกได้ไหมเนี่ย จะพิจารณาเป็นคนๆไป หัดพูดคุยเป็นก็ค่อยยังชั่วขึ้น ดีขึ้น อย่าเก็บกดรู้จักปล่อยวาง ปล่อยวาง คนจีนวาดสาวงาม คนญี่ปุ่นวาดอนิเมะ มันสเต็ปเหนือชั้นกว่าเราปัญหา เริ่มทยอยตีตลาดโลกดีกว่า ดังนั้นเราควรคิดได้ว่าหนีสาวงามแล้วไปวาดอนิเมะดีกว่ากันเยอะ ขบวนการอนิเมะโป้งโป้งชึ่ง มันต้องอย่างงี้ วันๆข้าจะเก็บตัววาดแต่อนิเมะละกัน เพราะข้าถูกทรงสร้างมาเพื่อวาดอนิเมะ ยอมทำงานฟรีสักชาติอย่างนี้แหละ แฟร์ที่สุดแล้ว ส่วนพี่เองงานหนักแบบแปลกๆ แต่ก็ต้องยอมในฝีมือพลังดูอนิเมะหมดโลกของ เจ้าแน่ๆ ช่วยไว้ ไม่ไหวก็อย่าฝืนอีกล่ะ ห่างไกลฝรั่งได้ยิ่งดี ของดีอยู่ใกล้ๆญี่ปุ่นใช่ไหม สักวันเราจะไปให้ได้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องจงเจริญ งานเขียนพี่ดีพอยัง ยังไม่เริ่มเลย พักผ่อนนอนหลับมั่งเถอะ อย่าหักโหม อย่าคิดแทนคนอื่นอีกล่ะ จบกันด้วยดีนะชาวโลกผู้โง่เขลาเป็นกักๆ ดูอนิเมะดีๆไม่ชอบ ชอบกินเหล้าหัวร้อนนอนซมกันจริง แปลก DNA เราคงมีปัญหาอย่างแรง กักเก็บความเย็นไว้ไม่อยู่หรือนี่กระไร อย่าไปฝืนการทำบาปของคนไม่ดีเลย เราเกิดมาเพื่ออะไร มีทุกสูตร แต่ปฏิบัติจริงไม่ได้เรื่องเลย มะละพุทราละมุดลำไย ลำไม่ดีอย่าโทษปี่โทษกลอง วันนี้ขอจบพอดแคสต์แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ